ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้เดินทางมาทำบุญนะคะ ที่วัดเนินสี่นะคะเนาะแต่วันนี้ก็คือ อ่า พระท่านออกกิจหมดนะคะเนาะ ก็เดี๋ยว ก็จะถวายไว้ที่โรงครัวนะคะอันนี้คือ นาคก็ได้เอามะม่วงสุกนะคะ แล้วก็ จะเป็นนมนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ ก็คือมาถวายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณนะคะ บริเวณวัด เนินสี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น กุฏิเจ้าอาวาสนะคะ ท่านไปกิจนิมนต์นะคะ ท่านไปกิจนิมนต์ก็น่าจะไป หลายองค์นะคะเนาะ เพราะว่าวัดเนินสี่เนี่ยคือจะเป็นวัดทางสายปฏิบัตินะคะ นะคะ บริเวณโดยรอบนะคะ บริเวณโดยรอบตรงนี้ก็จะเป็นพระประธานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระประธานนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็ จะร่มรื่นนะคะ บริเวณวัด จะร่มรื่นนะคะ แต่พระอาจารย์ท่านไม่อยู่นะคะ แต่พระองค์อื่นอยู่หรือเปล่านาคไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า คือบริเวณวัดนี่คือจะร่มรื่นมากนะคะ บริเวณวัดก็คือจะร่มรื่น แต่คนเฝ้าวัดนี่เยอะนะคะเนี่ย <laughs> คนเฝ้าวัดก็จะเยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลอง ดูเดี๋ยว เขาว่าเพนนะคะ เพน จะมีพระมาอยู่ นะคะ เดี๋ยว ลองถามพระ ท่านดูนะคะ ว่าท่าน รับ ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเอาไปจัดเพนกับรวมกับพี่เขาเลยก็ได้ลูกไปยกไป อันนี้นะคะ เดี๋ยวน่าจะเอาไปอ่ะหนูยกไปเลยลูก เดี๋ยวเอาไปฝากให้พี่เขาจัดเลยก็ได้ปะ นี้น่าก็มากับลูกชายนะคะ พอดีจะ เข้าค่ายนะคะ ก็เลย มา เอา มาถวายก่อนนะคะ เนี่ยลูกเดี๋ยวฝากกับป้าเขาเลย ลูก ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้ หนูฝากอันนี้ ด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้จ้ะ
พอดีเดี๋ยวหนูจะไปส่งลูกชายอะ
จ้ะจ้ะ
<laughs> จะไม่ได้รอถวายไงคะ
เดี๋ยวนั้นเอาไปให้คุณตะกัวเลยเขากำลังมีข้าวเหนียวมะม่วงอยู่
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวยกไปให้แม่
ส่วนอันนี้ผมเดี๋ยวผมเอาใส่ถังนี้ให้ฮะ
จ้า
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูไปส่งลูกชายก่อน
ครับผม
อันนี้มาถวายเพลเหรอคะ
จ้ะจ้ะ
อืม นี่ค่ะ
ขอบคุณมากหนูจ้ะเดี๋ยวเขาจัดให้
<laughs> หนูนึกว่าหลวงปู่ท่านอยู่ หลวงปู่ปฐม อ๋อท่านไม่อยู่ ตอนนี้พระเยอะหรือเปล่าคะ
วันนี้สามสิบสามสิบสี่ลูกครับ
อ๋อ วันนี้สามสิบสี่รูปนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พระสามสิบสี่รูปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตรงหน้าองค์พระนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะ อ่า นาคาพาทัวร์นะคะ ก็มา ที่วัดเนินสีนะคะ แล้วก็มาถวายอาหารนะคะ แล้วก็จะ ไปส่งลูกชายนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ นาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นาก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องนาคาพาทัวร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ